ณช่วงเวลาอันสำคัญยิ่งในพิธีเปิดงานเปิดตัวโครงการ TGC EMC กลุ่มงานพลังงานชีวมวล ณ จังหวัดนครสวรรค์ โดยความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐสหพันธ์เยอรมนี ด้านพลังงาน คมนาคม และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยมีเป้าหมายการลดภาวะเรือนกระจก และสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานที่ยั่งยืนของไทย รวมถึงการสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจให้เพิ่มขึ้น โครงการ TGC EMC จึงมุ่งสนับสนุนการเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนจากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่น ฟางข้าว ใบอ้อย นำมาแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้า และเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และมลพิษจากการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร รวมถึงการกระจายแหล่งรายได้ให้แก่เกษตรกรไทยเพิ่มขึ้นอีกด้วย ในโอกาสอันสำคัญยิ่งนี้ จังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกับศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และวิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยนครสวรรค์ ขอร่วมเฉลิมฉลองโครงการที่ยิ่งใหญ่นี้ ด้วยการแสดงวิพิทัศนาในชุด TGC EMC รวมใจไทยเยอรมัน สร้างสรรค์พลังงานชีวมวล อำนวยการแสดงโดย ดรดารัตน์สิริวิริยกุล วิภาตกัดอธิการบดี มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา อำนวยการฝึกซ้อมโดย แพทย์หญิงปราณี สิริวิริยกุล รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ฝึกซ้อมโดย อาจารย์ภาสกร รักกัดผู้อำนวยการศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา แสดงโดย นักศึกษาจากศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และนักแสดงจากชมรมการแสดง วิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยนครสวรรค์ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รับชมได้ณบัดนี้
มามาสิโครงการดีๆมาแล้วแม่มา ร่วมมือร่วมใจเยอรมันกับไทยนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้เปิดตัวยิ่งใหญ่นครสวรรค์ร่วมใจโฆษณา มีแต่ได้ไม่มีเสีย มาร่วมกันเชียร์ไบโอแม็กรีบมา ที จี ซี อี เอ็ม ซี Biomass นี้คืออะไร T คือประเทศไทยชีวมวลมากมายล้นหลาม G คือเยอรมันที่โลกกล่าวขานพนันนาม ส่วน C สร้างความร่วมมือร่วมใจนะขวัญตา ชื่อย่อ อี เอ็ม ซี Energy พลังงาน M Mobility นั้นสะดวกสำคัญปลอดภัย ตัว C Climate สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไป ที จี ซี ร่วมใจ อี เอ็ม ซี เป้าหมายนักการดา เปิดตัวโครงการร่วมมือเยอรมันประเทศไทย Kick Off Event ในนครสวรรค์ไทยแลนด์ พลังงานชีวมวลควรเร่งส่งเสริมทั่วแดน แปรรูปอัดเม็ดแผ่นแทนการเผาได้ราคา ทำนาปลูกข้าวพวกเราคงรู้กันดี เก็บเกี่ยวส่งสีได้ข้าวนั้นดีไม่น้อยหญ้าฟางส่วนเกินเผาทิ้งให้เหือนลมลอย พี่ซ้ำดำพลอยควันฝุ่นตกบ่อย มันน่า ระอา มามาสิร่วมโครงการนี้เถิดมาน้องมา เร็วเร็วไวไวคิดใหม่ทำไมพวกเราอย่าช้า ไม่เผาแถมได้สตังค์เชิญแม่รอยช่างไม่ได้โฆษณา มีแต่ได้ไม่มีเสียนี่คือไอเดีย จี ไอ แซด บอกมา คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย ที่ท่านทำไร่เก็บเกี่ยวอ้อยในวันนี้ อย่าเผาทำลายผลเสียมากมายที่ไม่ดี เข้าร่วมโครงการนี้รับรองมีดี ไม่แหกตา เกษตรกรก้าวหน้าโครงการจะพาคิดทำหมดทุกระกรรมไม่ต้องควรพร่ำนอนเพ้อช่วยโลกได้จริงโลกก็ไม่ทิ้งทอนเธอ หยุดเผานะเออชะโอละเนอชะโอละชา แปรรูปแปรรูปแทนอัดเม็ดอัดแท่งนำไปข นั่นคือกำไรที่เราจะได้เพิ่มพูน ใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าร่วมเจือจุน ลดเผามีแต่คุณไม่มีขาดทุนหลอกสีกา มาซีมาซีร่วมโครงการนี้ไม่มีขาดทุน ไบโอแมสเกื้อกูลยิ่งทำให้อุ่นหัวใจ พลังงานชีวมวลเราควรส่งเสริมให้ทั่วไทย นำร่องเกรียงไกรนครสวรรค์จัดให้ นักเก วหา